ตัวอย่างตอนต่อไป แผนตื้นๆคิดจะเปลี่ยนโพลีกอนออกอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้กินหรอก เปิดแดดครับเบียดเปิดซ้าย สวยๆไป สวยๆไป Sleep Powder ค่าที่จะมีความแม่นยำ 75% หายละ เรียบร้อยไอ้เหี้ย Fly Attack ถ้าตี3ธาตุ และโอกาสที่จะติดสถานะแต่ละสถานะจะมีโอกาสติดแค่ 6.666% โอ้โหไอ้เหี้ยดวง มีจังวะ